ค่ะตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่งานวันนักประดิษฐ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนาค่ะ ตอนนี้ก็กำลังมีการแข่งขันนะคะเรียกว่าหนูน้อยเจ้าเวหานะคะ เป็นเด็กๆแล้วก็เยาวชนนะคะที่มาร่วมกันแข่งขันโดรนกันนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะก็มีงานต่างๆที่น่าสนใจมากมายเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์แล้วก็นวัตกรรมต่างๆ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับคนที่ประดิษฐ์โดรนเจ้าแรกของประเทศไทยนะคะ และตอนนี้ก็มีการพัฒนากลายเป็นโดรนอัจฉริยะแล้วนะคะ จะทำอะไรได้บ้างไปติดตามชมกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้มาบรรยากาศงานนี้คึกคักมากเลย
ครับก็เป็นสิ่งที่ทุกคนชอบชื่นชื่นชอบอยู่แล้วสำหรับเยาวชนนะครับ
นะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของอากาศยาน
ค่ะ
ครับ
พูดถึงโดรนแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ได้ยินกันมานานแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าใครจะรู้บ้างว่าโอ้อาจารย์นี่แหละเป็นคนแรกเลยที่ประดิษฐ์โดรนในประเทศไทย
ครับ ครับก็
นะมีความเป็นมายังไงคะอาจารย์คะ
ก็ความเป็นมามันก็เกิดจากสิ่งที่ผมขาดโอกาสในตอนเด็กๆนะครับ จนกระทั่งแบบปัจจุบันเนี้ยพูดว่าเรามีความพร้อมทุกอย่างก็เลยหันก็เลยชอบเรื่องของอากาศยานนะครับก็ได้ได้มีการเรียนรู้จนกระทั่งมีความชำนาญตั้งแต่การคำนวณการสร้างโครงสร้างอะไรต่างๆและสิ่งที่สำคัญก็คือพอเราเรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็อยากให้คนอื่นเป็นอยากให้เยาวชนไทยเราเก่งมันก็เลยทำให้เกิดการถ่ายทอดนะครับมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้วยการสร้างอากาศยานหนึ่งลำต้องทำไงบ้าง เกี่ยวกับองค์ประกอบมีอะไรบ้างเรื่องของแรงยกเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับแล้วก็เดินทางสอนเด็กไปทั่วประเทศจนกระทั่งได้ร่วมกับสำนักงานการบินแห่งชาตินะครับนำสิ่งเหล่านี้ไปเผยแพร่นะครับจะเรียกคำว่าจากจากจากโฟมมาสู่โดรนจากเครื่องบินบังคับมาสู่เครื่องบินการใช้ ระบบควบคุมอัตโนมัตินะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราได้ทำการสร้างอากาศยานไร้คนขับโดรนนะครับโดยเฉพาะโดรนหนึ่งลำเนี่ยประกอบไปด้วยของประกอบไปด้วยโดรนที่โดรนหนึ่งลำแต่สามารถเปลี่ยนสภาพไปเป็น โดรนส่งของนะครับโดรนดับเพลิงโดรนเกษตรโดรนถ่ายภาพโดรนทำแผนที่ผมเนี่ยก็ได้เริ่มทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกี่ยวกับโดรนแต่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องบินบังคับเราทำมาตั้งแต่ปีสองปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อให้มันเกิดประโยชน์ทำเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ทำเพื่อให้เกิดให้เยาวชนไทยเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของอากาศยานเพื่อจะได้คนไทย มีความสามารถและเก่งกันทั่วประเทศโดยเฉพาะทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองครับหลังจากที่เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้ทำโดรนแปลอักษรเรารู้สึกมีความภาคภูมิใจมากจนกระทั่งเรารวบรวมเด็กในโครงการที่เราสอนอยู่ในโครงการหนูน้อยเจ้าเวหาเนี่ยเกิดความชำนาญจบป.ตรีแล้วจบป.โทแล้วกลับมาช่วยเรานะครับพัฒนาซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นะครับจนกระทั่งประสบความสำเร็จในการใช้ซอฟต์แวร์ในการควบคุมโดรนแปรอักษรใช้นิ้วเดียวสามารถควบคุมโดรนขึ้นได้เป็นร้อยเป็นพันลำ
บรรยากาศของงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งจะมีไปจนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้นะคะ ใครสนใจก็เดินทางมารับชมได้ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะค่ะ
ครับขอบคุณ